อ่านะครับ ก็เริ่มต้น เออสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สาธุขอให้ creeper อย่ามา โอเค part หน้า part ก่อนนะครับ เรายังไม่ได้ทำอะไรเลย เราก็มาหาวัวอะไรอย่างงี้ ผมก็ cheating นิดนึง อะไรเงี้ย โอเค คนเราก็ต้องมีเลวอยู่ในตัวครับ ผิด บางคนก็ไม่เลวเลย <gasps> เดฟโกเท โอเค เดี๋ยว ปิดนี้ก่อน นะครับ จากนั้นเอาของใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ก็เออต้องการวีไหมเนี่ย ไม่ต้องการเนาะ เฮ้ย creeper ไม่ใช่ โอ้ ตกใจ โล่ง โล่งขึ้น โอเค ผมก็มีอยู่สองชีวิตนะครับ อืม เหลืออยู่สองชีวิต เท่านั้น เท่านั้น โอเค ครับ อู้ waterfall อ้าว ใช่ตรงนี้เปล่าครับ ที่ฟาร์ม ฟาร์มใกล้ๆ เฮ้ย ทางนี้นี่นะโอเค ลงกันตรงนี้ อ้าว iron iron เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปรับให้เป็น brightness เพื่อให้ทุกคนจะได้เห็นนะครับ เย้โอ้โหอาตะคริวกินขา โอเค เออเจ็บ
มันจะเอาหุ่นยนต์ไปก่อสงครามโลกครับ
อะไรวะ โอเค เอาโคไปได้ประมาณ ประมาณเยอะๆ โอเค ผิด <laughs> กำไม่ โอเค หนูอยากได้ หนูอยากได้ หนูอยากได้นะครับ Five four Iceland ต่อไปเราต้องทำอะไรต่อครับ achievement ของเรา เอ่ออืมทำฟาร์ม ทำ bread ทำเค้ก เราไม่มี wheat อะแล้วก็ไม่มี egg ไม่มี wheat ไม่มี egg ไม่มีควายอะไรกับ <gasps> no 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 ผิด อันนี้เหรอ use plank to to make us ทำไม ทำไม เราก็ยังไม่ได้ทำ hot pick Hot topic <laughs> โอเค ทุกคนเห็นไหมครับ ไม่เห็นก็คอมเมนต์ด้วยนะกำ
โอ้โหหนึ่งร้อยล้านเยนเลยอะ
เยสโอเค เอาโคพวกนี้ออกไปให้หมดนะครับ จากนั้นเราก็จะไปเอ่อขึ้นไปบ้านละกัน ขึ้นไปบ้านของเรานะครับ รู้สึกว่าวัวมันมีลูกแล้วมั้งครับ โอ้ โอเค เอ้า ไม่นะ โอเค ทำนี้ไปเลยครับ ทำ iron pickaxe ไปเบย เอานี่เร็วๆ look at the speed of this thing โอเค speedy hey speedy hey อืมอ๋อฮะโอเค โอเคครับ ข้างนอกก็มืด ข้างในก็มืด อะไรที่ไหนมันไม่มืดบ้าง ยกมือขึ้น โอเค ผิดละ ไม่ไม่เกี่ยวเลยนะครับ ถ้าใครเพิ่งมาดู part นี้แล้วบอกว่าทำไมผมมีชั้นโบได้นะครับ เออผมเจอ skeleton spawner แล้วจากนั้นมันก็มีตัวหนึ่งเอาว่า power อะไรเงี้ย ผมก็ฆ่ามันแล้วมันก็ตกอันนี้ เอาเอานี้ตกมาให้นะครับ เราจะสร้างบ้านของเราด้วยหินนะครับ สร้างบ้านด้วยหิน เจ๋งปะล่ะ โอเคผิดครับว่าจะสร้างบ้านตรงนี้เลยวะ ถ้าสร้างบ้านตรงนี้มันก็ไอ้นั่นนะไม่เอาดีกว่าสร้างบ้านข้างบน อุ้ย นึกว่าน้ำจะหกมา น้ำหก <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวเอา torch ก่อน torches โอเค เข้าไปในผับมีแต่สาวสวยๆ จับเลยจับเลยจับเลยเว้ย ชาล้อหล่อจับเลยจับเลยจับเลยเว้ย เอ้าเอามาจากผับมีแต่หน้ามอนมอนมันมันจับเลยจับเลยจับเลยเว้ย เอ้า หัว เอ้าไหลเอาเอา <gasps> creeper <laughs> หัวไหลตุ๊ดพิวพิวพิวปิ้วเย่โบนี่มันสำคัญจริงจริงโอ้ยมันเซ็งก็มันเซ็งจริงจริงกับนะครับ ไม่ต้องตกใจครับเสียงของผมร้องเพลงเป็นงี้อยู่แล้ว โอเค ไม่ว่าจะ Monday ไม่ว่าจะ Tuesday หรือจะ Wednesday Thursday Friday Saturday ทุกวันเป็น Sunshine Day โอเค ครับ ชอบเธอยิบชอบ เอาเอิมสักประมาณยี่สิบ สามสิบก็พอ ยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยผมติดเนลิป โอ้ iron เอา iron ไปด้วยนะ iron จากภูเก็ตโอ้ดะ torch ของเราต้องเอาไปด้วยนะนะฮะมา มาเห่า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  มาเห่ามาเห่าที่ไหนอะโอเค ก็ออกไปซะ เอเอเอ ครับ iron มีอยู่หก โอ้ cobblestone นี้ห้าม miss เลยนะครับ miss ไม่ได้เลยนะฮะกำ สี่สิบก็พอ <laughs> เพิ่มเพิ่มมาเพิ่มอืม อืม part นี้นะครับเราก็จะมาสร้างบ้านครับ ไม่ต้องมาดูก็ได้นะครับถ้าเบื่อ ก็ไม่ได้ทำไป ก็ไม่ได้ไป mining ไว้ไม่ได้ไปอะไรสักหน่อยนะครับ อ่า ท้องฟ้าแจ่มใส แฮ่ เดี๋ยวเราต้องการกินเราต้องการที่จะกิน Furnace I made a furnace อ่าพ่อไอ้นี่ตัวพ่อหรือแม่วะ โอเคเดี๋ยวฆ่าเดี๋ยวฆ่าทั้งตัวพ่อตัวแม่โอเคผิด อ่ะเย่ได้สามอันเนี่ย คุกมันนะครับเราคุก โอ้เย่เย่โอ้เย่เย่โอ้เย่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 อู้โอเคผิด ครับ เช็คไลน์แป๊บนึงครับเช็คลา ปุ่มสปาโอเคสปูสปา วัวตัวนี้ เดี๋ยวก็จะรอให้พวกนี้คุกแล้วจากนั้นก็ ไป Adventure กันนะครับ แล้วก็ให้ตัวนี้มีให้ ให้นี้โตแล้วก็ให้มันมาปั้มกันแล้วมีลูกแล้วก็ฆ่าเรื่อยๆครับ โอเคครับก็ part นี้จบแค่นี้ก่อน บ๊ายบาย